โอเคครับมาต่อ part สองกันเลยครับจากที่ผมอ่าหยุดจากตรงนี้ครับ โอเคมาต่อกันเลยโอ้โห frame rate เลยยี่สิบหก เฮ้ยกู เวรกรรมกับมันจริงๆ โอ้ยกระตุกโอ้ยอะไรขนาดนี้ กระตุก กูกระตุกมึงเข้าใจกูบ้างไหม โอ้โหหลับกันหมดพวกมึง โอเคสามสิบโอ้ย ยังยังยังไม่วางกระเป๋าตอนนี้ครับเอาไว้วางตอนเผานู่นฮะ โอ้ย เออ เชี่ยว่าด่านเนี้ยเล่นสาม part เลยมั้งไอ้เชี่ย เออลืมซ่อมเดียว ผมว่าได้มีเกณฑ์ part สาม หรือว่าจะเล่น part นี้ให้จบไปเลยอ่ะเล่น part นี้ให้จบไปเลยแล้วกัน ถ้ามันเร็วได้โอเค ขอเล่นให้จบไปเลยจะได้ไม่ต้องลำบาก ปรับภาษาปรับภาพให้ดีนะ แม่งเอ้ย บนมีไหมโอ้โหตัวไฟฟ้าตัวไฟฟ้ามาทำมาทำไมเชี่ยตายวิ่งยิงซ้ำเลยสัส ไอ้เชี่ย ตัวนี้ครับอย่าไปยุ่งกับมันนะ มันช็อตกูล่วงเลยนะ ล่วงแต่แต่เลือดไม่ลดนะฮะแต่มันล่วง ถ้าคุณเล่นกับบอทเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> เพราะบอทแม่งเออครับ บอทแม่งช่วยเหี้ยไม่ได้ครับมัวแต่ไปยิงตำรวจแม่งไม่ช่วยเรา ไม่พยุงเราขึ้นฮะ พังอีกเหรอ ดูว่าจะพังอีกไอ้สัส โอ้ หน้าความ เออ เออรับ โอ้โห โอ้โหยืนทำหอกเลยแล้ว เดี๋ยว เรื่องนี้กูน่าเอาสไนมาก็ได้วะ โอเคแต่ก็เก็บได้อยู่ มาร์คสิบเอ็ดก็พอเก็บได้อยู่โอเคเก็บเรียบร้อย ขอใช้ลูกซองบูดีกว่ามันกูเยอะ เกียร์ดีแล้ววะไอ้เชียหนึ่งจุดหกไม่บอกแต่หนึ่งจุดเก้าไม่บอก แต่ได้หนึ่งจุดเก้าไม่มีแคคแต่หนึ่งจุดหกมีแคคครับก็เลยต้องใช้หนึ่งจุดหก โอ้ยดิวพัง โอ้ยเร็ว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 เหี้ยเดี๋ยวนานน่ะ ไอ้กูกูหลอนแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงห้านาทีมั้งว่า เดี๋ยวมาถึงแล้ว จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ไม่มีตำรวจหรือว่าไม่สะใจเลยขึ้นมาให้ยิงหน่อยเด้ อืม อืมโอ้โหอีกแล้วมึงอีกแล้วนะ มึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะ โอเคตายให้กูอุ่นใจ ตรงนี้กูก็อุ่นใจสัส พวกแม่งหน้าทิ่มกันพอ เออลงมาตายทำไม เฮ้ยไอ้เหี้ย ลูกกระสุนมึงค้างเหรอ ลูกลูกกระสุนเฮ้ยสิ่งอะไร frame rate ขึ้นสิจ้าขึ้นสิจ้าโอ้ตอนนี้ frame rate อยู่ที่สามสิบยี่สิบเก้าครับ โอ้โหหลับฮอกตันพูดครับชิวฟาว คุ้มกันดิวไว้ ทางภาคหนึ่งไม่ค่อยมีอะไรหรอก โอ้ย โอ้ยโดนยิง เร็วดิเร็วดิ ไอ้เหี้ยมือมือทะลุไม่เห็นเห็นเป็นลางๆฮะ เป็นเหี้ยอะไร เฮ้ยโอ้ใช้ลูกซองเหมือนกันเลย ใช้ลูกซองเหมือนกันนะ ใช้ลูกซองเหมือนกันนะ กูจดลิขสิทธิ์แล้วกูจดลิขสิทธิ์แล้ว เฮ้ย โดนอะไร แบะโอ้ข้างนอกเขายิงกันพวกมึงยืนเอ๋อ ฮะพวกมึงยืนเอ๋อพวกมึงยืนเอ๋อพวกมึงพวกเออเมื่อกี้เป็นที่อะไร โอเค อือหือทะลุ ทะลุทะลวงเลยมึงนี่ครับ กระเป๋ากระสุนให้มาวางตรงนี้ก็จะดีกว่า ไม่ต้องหยิบก็ได้ มันเต็มเลย โอ้ เตรียม มาร์คสิบเอ็ดไว้ผม ยิงปะ ไอ้เฮ้ยแต่พาร์ทสามมีไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวฉันเห็นป้ากูแรง เราต้องเชื่อมั่นมั้งนะ อืม อืมอืมอืม ไอ้เหี้ยมองไฟหน้ามืดไม่โคตรเหมือนจริงเลย กระสุนแรกเฮ้ย วุ๊บมันเหี้ยเข้ามากูตกใจ เฮ้ยเพื่อนอีกคนนะ อ๋ออยู่นี่ไอ้วูไปสัตว์ มาช้ายังไปแอบอีก ไม่หนีทหารนี่มา ไม่หนีทหารไม่หนีทหาร มึงยังไม่ได้เรียนทหารเลยมึงจะหนีทหาร <laughs> หลับดิจ๊ะ อย่าขยับมากเลยเลย มันเป็นกูตก อ๋อมันยิ่งอยู่เฉยๆไม่ยิ่งตกฮะ ต้องขยับปะวะ ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่ง เอาไปแดกเพื่อนเอาไปแดกนะ อาจจะเล่นเหมือนหัวไปหน่อย อืมสัตว์ยิงใครให้ดูด้วย ยิงใครให้ดูด้วยน้อง อย่ายิงมั่วกูเจ็บ เร็วดิวะมันจะมาช้าตรงเนี้ยฮะต้องมันรอ มีเล่น easy ดีกว่า มันจะได้เร็วๆ ตัดมาสามดีไหมหนอ ตั้งเหรอฮะแป๊บเดียว เอ้ย ยิงโดนจังวะมาสิบเอ็ด โอ้เชื่อมั่นในตัวมากเลยนะมาสิบเอ็ดเอ้ย ลงมาสองนัด มันหอกกันเลย ไอบีครับ เอฟ บี ไอ อ่ะมึงอ่ะกูหลอนเป็น เอฟ ไอ บี เอฟ ไอ บี เลย โอ้โดนอีก มาทำไมไอ้วะหรือนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมาเลยนะไม่ต้องเลยเพื่อนยิงตายไปแล้วนี่หว่า เร็วเสียจาน ผมรออยู่ โอ้ยเหี้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดน อืมอืม อืม โอ้ เหี้ย ตกใจครับตกใจ ตกใจไม่ไม่เต็มใจเลยนะ โอ้ยจะล่วงแล้ว สายบูแล้วกันสายบูแล้วกัน สายบูแล้วกันกูสายบู ฟาดมันยังไม่ตาย ไม่ได้เอากระเป๋าพยาบาลมาด้วยแม่ง เจริญพรโยมเอ้ย เมื่อไหร่มันจะเสร็จนะฮะ โอ้ยกูตัดแล้ว แค่นี้ก็ จบ part สอง แล้วนะครับผมกังวล ผมกังวลครับเรื่องอัปเดตแป๊บนึงไปแล้วเดี๋ยวเราตัว part สองเดี๋ยว part สามตาม